มาหาข้า มาหาข้าลูกแก้วอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไอ้นั่นมันอะเดอะลิงมันอะอูมาแล้วจ้า มันเสกมาเลยมันจะหนี cancel โอ้ cancel ไม่ให้หนีได้ด้วย นี่มันรีโมทแอร์ป่ะนะ Hi สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาถึงนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 23 ของคุณ monsterup หลังจากที่
Wow.
EP ก่อนหน้ามีการบุกไปช่วย Titan tvman แล้วก็ Titan cameraman ของเหล่าผู้รอดชีวิตนะ G-Man ก็ไปช่วยด้วยนะ แล้วก็ช่วยสำเร็จนะครับ สุดท้ายไอ้เจ้าทีวีที่ทรยศก็โดนเตะแล้วก็วาร์ปหนีไปแล้วก็ไปโดนฆ่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าตายไหม ใน EP นี้ EP ถัดไปจะเป็นยังไงนะครับ มาติดตามรับชมกัน ใครที่ยังไม่กดติดตามให้การฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับ ได้เวลา EP ที่ 23 มาหาข้า มาหาข้าลูกแก้วอะไรอ่ะทุกคน มาหาข้าเดี๋ยวนี้ แล้วก็ตื่นมา คิริโตะมาถึงเป็นปืน เฮ้ย ปืนเท่อะทุกคน ปืน โอ้ zombie มันฆ่าไม่ตาย มันก็เลยต้องใช้เป็นปืนแบบไฟฟ้าแล้วก็กันไว้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไอ้นั่นมันอะเดอะลิงมันอะเฮ้ย zombie ตัวนี้แบบน่ากลัวจัง น่ากลัวจัด นึกว่าเดอะลิง ใครเคยดูบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ มาครับโดดออกมานอกตึก คิริโตะเรายังรอดอยู่ มีฝูง zombie โดดตามมาแล้วมาทำอะไรในตึกวะนะ อู้ อ้าว นี่ก็มีปืนไฟฟ้า โอ้โห พี่เม่ง เพื่อนเราก็มี ปืนไฟฟ้า เจ๋งว่ะ คือใช้ในการกักตัว zombie เฉยๆนะ เพราะว่า zombie มันฆ่าไม่ตายนะ ตายยาก นี่ยิง ไททันคาเมล่ามาถึงสนามรบ โอ้โห เจาะไปเป็นไรปะน่ะ ดีนะตรง ไหล่นิดหน่อย อู้ต่อย โอ้ หน้าแหกไปเลย เอาล่ะเราไป โอ้ จีแมน จีแมน บวกกับ แปลงร่างแล้ว วึม เพื่อไททันมันใช้ไอ้ลูกออกแปลงร่างไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ใช้ได้แต่ฝั่งเพื่อ skibidi เนาะ เจ๋งเจ๋งเฮ้ย มีการยกมือให้กันว่าจักรวาลนี้ เพราะว่าร่วมมือกันแล้ว แล้วจบจาก zombie ไปก็อะไรอะเบส23นะฮะ เคลียร์ เอาเลย อะไรอะ zombie scientist เอ้าเรียกด็อกเตอร์มาเหรอ ไอ zombie วิทยาศาสตร์ผู้นักวิทย์โอ้มาแล้วเจ้ามันเสกมาเลยอ๋อใช้อุปกรณ์ของไอ้เจ้าคนทรยศใช่ไหมทีวีทรยศ แล้วจับครับตึงด้วยโซ่แล้วก็ปับอ๋อการเลเซอร์ก่อนการเลเซอร์แล้วปืนด้วยข้างล่างอ่ะมันจะหนี cancel โอ้ cancel ไม่ให้หนีได้ด้วยนี่มันรีโมทแอร์ป่ะนะ เอาละจีแมนชาร์จพลังที่แกนกลางแล้วก็อ้าวไม่ใช่ปูวิทมัน โอ้โดนยิงขึ้นเสียงแล้วคิริโตะบินเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 23 ของคุณ monsterup เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้สำหรับใน EP นี้ตอนต้นๆนะครับเหมือนจะเป็นความฝันหรือเปล่าของคิริโตะนะครับฝันถึงลูกแก้วแล้วก็เพื่อนๆที่กลายเป็นหินแล้วอาจจะโดนควบคุมจิตใจหรืออะไรไปอยู่นะครับแต่ว่าลูกแก้วนั้นมันเรียกหาด้วยนะครับแล้วก็ตัดกลับมาพอฟื้นขึ้นมามีการใช้อาวุธใหม่นะครับเป็นปืนเลเซอร์ยิงปุ๊บเป็นการล็อกศัตรูนะครับล็อกเพื่อเหล่า zombie ตัวจิ๋วๆไว้ที่พื้นหรือตามฝาผนังโดยที่ไม่ต้องฆ่านะครับแค่ทำให้ตามไม่ได้ก็พอแล้วเพราะ zombie มันอาจจะตายยากใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็มีการโดดออกมาข้างนอกแล้วก็เคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะเรียก zombie ปู่วิทย์นะครับหรือ zombie ด็อกเตอร์มาตรงจุดนี้แล้วก็ทำไมรู้ป่ะมาจัดการแต่ทีนี้พอเรียกมาถึงไอ้ปู่วิทย์มันก็มีการขัดขืนใช่ไหมก็มีการแบบวางแผนล็อกตัวยิงสลิงปุ๊บแล้วก็มีการ มีอาวุธปุ๊บไปปิดที่เลเซอร์มันแต่ปิดไม่หมดนะแล้วเจ้าปู่วิทย์ก็จะ warp หนีมีการไอ้รีโมทอ่ะกดปิดได้ด้วยไม่ให้ warp หนีได้ด้วยซึ่งเป็นเหมือนรีโมทแอร์หรือเหมือนรีโมทแบบพัดลมเลยกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บสั่งให้มาก็มาสั่งให้ไปก็ไปนะครับแล้วสุดท้ายไอ้เจ้าปู่วิทย์ก็สู้ไม่ได้โดนตึงอยู่แต่ก็ใช้พลังคลื่นเสียงนะตุ้มออกมาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นเพิ่งจะเป็น23ใช่ไหมเดี๋ยวยังไงต้องรอติดตามรับชมใน EP ที่24กันนะน่าจะเดือดเดือดอยู่เพราะว่ามีการวางแผนต่อสู้กันแล้วนะครับแล้วก็ EP นี้เราไม่ได้เห็น Titan TV Man นะครับหรือมีใครเห็นก็ลองบอกหน่อยนะส่วนตัวมองไม่เห็นเลยว่ามาหรือเปล่านะอาจจะไปทำอย่างอื่นอยู่แต่ว่า Titan Cameraman กับ G-Man มาแน่นอนโอเคใครที่ยังไม่กดติดตามให้กันฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ chincplay ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปก่อนละบ๊ายบาย